ทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวอาวุธรุ่นนี้ และอาวุธรุ่นนี้ที่ยูเครนใช้นั้นมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้มีชื่อเรียกว่า ยูเครน rg หนึ่ง Piston Grenade Launcher อย่างแรกอาวุธรุ่นนี้เนี่ยสามารถยิงกระสุนระเบิดขนาด สามสิบคูณยี่สิบเก้า มิลลิเมตรแบบ วี โอ จี สิบเจ็ด ได้ และถ้าเราดูในส่วนของตลับแมกกาซีนนะครับจะเห็นได้เลยว่าสามารถบรรทุกกระสุนระเบิดได้ถึง ห้า นัด และสามารถทำการยิงต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ นัดต่อนาทีนะครับ และทำการยิงได้ไกลถึง แปดร้อย เมตรเลยทีเดียว ถือว่าไกลมากๆนะครับสำหรับอาวุธรุ่นนี้ ซึ่งคนที่คิดค้นอาวุธรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็คือบริษัทสัญชาติยูเครนนั่นเอง โดยข้อดีของมันก็คือเป็นอาวุธที่ผลิตได้ง่ายราคาถูก เพราะมันใช้การผลิตเทคโนโลยีเดียวกับ เอ เค นะครับ เพียงแต่มีการขยายในส่วนของขนาดลำตัวปืนและขนาดลำกล้องนั่นเอง และยังสามารถติดตั้งกล้องเล็งเสริมได้นะครับ เรียกได้ว่าอาวุธแบบนี้เนี่ยดูจากระยะไกลเนี่ยจะเหมือนปืนไรเฟิลธรรมดา แต่เมื่อเข้ามาสู่ระยะสังหารเนี่ยก็จะรู้ว่ามันยิงกระสุนลูกระเบิดได้ และกระสุนแบบนี้เนี่ยนะครับและปืนรุ่นนี้สามารถใช้ในการตั้งรับทหารราบ หรือทำลายยานพาหนะยานเกราะที่มีเกราะไม่หนามากได้อีกด้วย และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวอาวุธรุ่นนี้